สวัสดีค่ะ ชาลอนโรสมาสเตอร์ธิดารัตน์วันพลทองค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าแอนนะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ในช่วงของสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่อย่างที่บอกค่ะว่าถึงแม้ว่าโควิด สิบเก้า จะเป็นอุปสรรคของพวกเราทุกคนชาวอะโทมี่นะคะ แต่การเรียนรู้ไม่มีวันที่สิ้นสุดค่ะ วันนี้นะคะแอนได้รับเกียรติจากบริษัทค่ะ ให้มาแนะนำว่าบริษัทอะโทมี่เป็นบริษัทอะไร และที่สำคัญมีความมั่นคง และสามารถจะอยู่กับเราเป็นถึง หนึ่งร้อย ปีได้หรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าบริษัทอะโทมี่คืออะไรนะคะ บริษัทอะโทมี่ค่ะเป็นบริษัทที่เน้นในเรื่องของการกระจายสินค้าออกไปทั่วโลกเลยค่ะ สินค้าต่างๆเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันทั้งหมด หลายๆคนนะคะมีมุมมองและทัศนคติที่เกี่ยวข้องกับบริษัทกระจายสินค้าว่าเป็นธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจขายตรงต่างๆ สิ่งเหล่านี้เป็นทัศนคติเชิงลบค่ะว่า เอ๊ะ จะเป็นขายตรงแบบเดิมๆหรือเปล่า หลายบริษัทค่ะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาต่างๆ มันทำให้เรามีมุมมองในเชิงลบอย่างมากเลยนะคะ เกี่ยวกับคนที่ทำธุรกิจแบบนี้นะคะ แต่สิ่งสำคัญค่ะ ของการที่มีทัศนคติและมุมมองแบบนี้ การขยายตลาดธุรกิจเครือข่ายในประเทศเกาหลีสิคะ เติบโตถึง ห้า ล้านล้านวอนเลยทีเดียวนะคะ หรือประมาณ สี่จุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ แน่นอนค่ะว่าบริษัทอะโทมี่เป็นบริษัทที่เน้นการกระจายสินค้าออกไปทั่วโลก แต่ที่สำคัญค่ะ เป็นการกระจายสินค้าที่สมเหตุสมผลนะคะ ที่สำคัญก็คือมีการพัฒนาคุณภาพของสินค้าที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่เป็นสมาชิก ที่สำคัญค่ะ การที่เรานะคะ บริษัทอะโทมี่ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ มีตลาดสภาพคล่องเกี่ยวกับเรื่องของการกระจายสินค้าออกไปนะคะ ทุกคนสามารถที่จะใช้ประโยชน์ร่วมกัน และที่สำคัญค่ะ สามารถมีรายได้ตั้งแต่รุ่น เบบี้บูมเมอร์ เออ หรือระดับระดับของวัยรุ่นกลุ่มวัยทำงานต่างๆ ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าถึงและเรียนรู้ร่วมกันว่าบริษัทอะโทมี่เป็นบริษัทกระจายสินค้าออกไปทั่วโลก มันลบความเป็นธุรกิจเครือข่ายแบบเดิมๆที่ทำให้เราเข้าใจว่ามันจะต้องเป็นการตื้อง้อขอขาย แต่จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูว่าบริษัทมีความเติบโตอย่างไรนะคะ เรามาดูเลยค่ะว่ามูลค่าของการส่งออกขายตรงของปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มียอดขายตลาดที่แอนบอกเมื่อกี้ สี่จุดสาม พันล้านบาท แอนอยากให้ดูแนวโน้มของตลาดขายตรงค่ะ ถ้าวันนี้ทัศนคติเชิงลบลบไปไม่เป็นไรค่ะ แต่เราดูที่ยอดขายของการเจริญเติบโตว่าแนวโน้มของตลาดขายตรง ห้า ปีที่ผ่านมา โตอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ สามจุดแปด พันล้าน จนถึง สี่จุดสาม พันล้าน ดังนั้นแน่นอนค่ะว่าการขยายการเติบโตแบบนี้ มันต้องพิเศษแล้วไม่ธรรมดา เดี๋ยวมาตามกันค่ะว่าทำไมมันเป็นเพราะอะไรนะคะ โอเค นี่ค่ะ อยากให้ดูวันนี้ค่ะ ยอดขายภายในประเทศเกาหลี ถ้าเปรียบเทียบกับธุรกิจเครือข่าย หรือธุรกิจขายตรงทั้งหมด ห้า อันดับค่ะ บริษัทอะโทมี่เป็นอันดับที่สองค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทแรกนะคะ หลาย ๆ ท่านคงรู้จักกันดี แล้วก็ชื่อทั้ง ห้า ลำดับนี้คุ้นเคยค่ะ แต่วันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของบริษัทอะโทมี่แอนอยากให้ดูอัตราการเติบโตค่ะ เจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดเปรียบเทียบ กับบริษัทอื่น ๆ เห็นไหมคะ นี่คือเป็นตัวการันตีอีกตัวหนึ่งว่ายอดขายภายในประเทศของเกาหลี เกี่ยวกับธุรกิจขายตรงประเทศบริษัทอะโทมี่แน่นอนค่ะ อันดับสองนะคะ แต่ยอดการเติบโตเป็นอันดับหนึ่งเห็นไหมคะ นี่คือเราชี้ให้เห็นเลยว่ามันสามารถที่จะ ฉีกกฎลบภาพของธุรกิจขายตรงแบบเดิมๆออกไป เรามาดูกันค่ะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ นี่อันนี้ก็คือยอดขายทั้งหมดทั่วโลกค่ะ เติบโตถึง หนึ่งจุดสองสี่ ล้านล้านวอนเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นถ้าทุกคนเห็นกราฟตัวนี้นะคะ อันนี้อยากจะบอกว่าในฐานะที่หลาย ๆ ท่านนะคะ เป็นนักธุรกิจค่ะ แอนเป็นท่านเป็นคนหนึ่งค่ะที่ประกอบอาชีพเป็นนักธุรกิจแล้วก็ทำหลายบริษัทด้วย กราฟการเติบโตค่ะ มีการ สูงขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ ไม่ใช่เป็นการสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดค่ะ ถ้าธุรกิจที่มีความมั่นคงในการเติบโตแบบค่อยๆไต่ระดับแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดทุกคนลงรายละเอียดในตัวเลขที่ขยับแต่ละแท่งนะคะ จะเห็นว่าเป็นความเติบโตที่ค่อยๆก้าวขึ้นสู่เหมือนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีการก้าวกระโดดทำให้มันสวิงไปมา ไอ้ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ของการที่มียอดขายทั้งหมดทั่วโลกนะคะ นี่ลงไปถึงการเผยแพร่นิตยสารระดับโลกนะคะ ซึ่งแต่ละนิตยสารเนี่ยบ่งบอกเลยว่าคือการการันตีถึงการยอมรับหรือเป็นผู้ทรงอิทธิพลต่อ คนทั้งโลกได้ โดยเฉพาะท่านประธานปาร์คฮันกิวที่ได้รับการยกย่องนะคะ ลงในนิตยสารต่างๆ นั่นคือตัวหนึ่งของการการันตีของบริษัทอะโทมี่ค่ะ ที่สามารถเติบโตได้ภายในในระยะเวลาแค่ สิบ กว่าปีเท่านั้นเองนะคะค่ะ นี่ค่ะ บริษัทจะมั่นคงและแข็งแรงอย่างไร แน่นอนค่ะ สิ่งสำคัญคือ partnership ของบริษัทอะโทมี่นะคะ วันนี้นะคะเราเห็นกัน สาม ช่องแบบนี้นะคะ สาม ก้อนกลมๆนี้ มันคือ partnership ที่บ่งบอกว่าบริษัทของอะโทมี่จะเติบโตและแข็งแกร่งได้อย่างไร ก็คืออันดับแรกค่ะ ต้องบอกว่าสินค้าทุกตัวสินค้าทุกอย่างค่ะ มันเกิดจากการที่พัฒนาต่างๆนะคะ มาจากสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูแห่งประเทศเกาหลีค่ะนะคะ โดยเฉพาะในการลงทุนในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะคะ หรือที่เรียกว่า Carry จับมือกันค่ะกับบริษัทโคมาที่เน้นเรื่องการลงทุนเทคโนโลยีนาโนเทคโนโลยีในการผลิตสินค้าแบบระดับแบบ พูดง่ายๆใช้เทคโนโลยีที่ดีมากนะคะชื่อโคมาค่ะบริษัทที่ เป็นมีโรงงานผลิตที่ตั้งก่อตั้งมาเกือบร้อยปีเลยนะคะจับมือกันค่ะแล้วมาทำความร่วมมือกันนะคะจะเป็น บริษัทที่ผลิตสินค้าที่ดีมีคุณภาพที่สำคัญคือเป็นไบโอนาโนเทคโนโลยีด้วยนะคะชื่อโคมา บี เอ็น เอช คือผลิตสินค้าเกี่ยวข้องกับสินค้าชีวิตประจำวันต่างๆมีการวิจัยนะคะและพัฒนานะคะที่สำคัญเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับความสวยความงามและสุขภาพค่ะ ทั้งทั้งสองส่วนจับมือกันร่วมเป็นหนึ่งส่วนและทำให้เกิดเป็น partnership ที่แข็งแกร่งที่ทำให้บริษัทอะโทมี่เจริญเติบโตอย่างที่แอนได้กล่าวไปเบื้องต้นไปแล้วว่ามียอดขายเติบโตทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะโอเคต่อนะคะนี่ค่ะกลยุทธ์สำคัญที่ทำให้บริษัทอะโทมี่สามารถ เจริญเติบโตและมีความมั่นคงแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ยั่งยืนนะคะสิ่งนี้คือกลยุทธ์เด็ดสำคัญที่ทำให้บริษัทอะโทมี่เติบโตนะคะคือกลยุทธ์ Masstige ค่ะคือกลยุทธ์ที่ไม่มีแบรนด์ใดเลยค่ะสามารถแข่งขันทั้งในเรื่องของคุณภาพและราคาภายใต้คอนเซปต์ที่เรียกว่า Absolute Quality Absolute Price ค่ะสินค้าดีคุณภาพเยี่ยมในราคาที่เหมาะสมและทุกคนจับต้องได้นี่คือหัวใจสำคัญของการเป็นกลยุทธ์ของบริษัทที่ทำให้ยอดขายเติบโตได้แบบนี้นะคะ นี่คือผลลัพธ์ค่ะผลลัพธ์ที่เกิดจากการนำกลยุทธ์ Masstige เข้ามาช่วยนะคะในเรื่องของตัวแรกเลยที่เราเห็นกันรู้จักแอนเชื่อว่าในนี้นะคะถ้าทุกคน ทานเฮโมฮิมนะได้โปรด like and love นะคะกดไลค์และกดแชร์ให้แอนด้วยนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ตัวแรกก็คือเฮโมฮิมในช่วงนี้แน่นอนค่ะทุกคนต้องไม่พลาดในการรับประทานเฮโมฮิมกันทุกๆวันนะคะตัวนี้คือยอดขายอันดับหนึ่งติดต่อกันถึงสี่ปีซ้อนค่ะของดีไม่จริงรับรองไม่มีการซื้อซ้ำและสามารถสร้างยอดขายได้ต่อเนื่องแบบนี้ เรื่องสุขภาพไปแล้วความเป็นนางเอกในเรื่องของสกินแคร์ที่บริษัทโคมาบีเอสให้บริษัทอะโทมี่เป็นศูนย์กระจายสินค้าแน่นอนค่ะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มียอดขายสูงสุดชื่อว่าเซต Atomy Absolute Skincare เซตนี้ค่ะยอดขายอย่างที่เห็นค่ะมียอดขายกว่า ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน เซตนะคะที่ถูกจำหน่ายไปมียอดขายทั้งหมดถึง หนึ่งแสนล้านวอนเลยค่ะยอดขายประจำปีอย่างที่บอกนะคะเซตนี้มีใครบ้างคะยังไม่เคยได้มีโอกาสใช้นะคะแอนแนะนำเลยค่ะว่าของมันต้องลองของมันต้องใช้แล้วจะรู้ว่าทำไมเซตนี้ถึงมียอดขายได้มากขนาดนี้ค่ะ ผลลัพธ์ต่อไปของกลยุทธ์ Masstige นะคะก็คือ Absolute Quality Absolute Price เซตนี้นะคะเซต ATOMY The Flame นี้นะคะอยากจะบอกว่าเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นมาในเรื่องของจากเอ่อ Atomy Skin Care System และพัฒนาเป็น The Flame นะคะตัวนี้ได้รับการ พูดง่ายๆพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีเข้าไปช่วยนะคะเป็นพูดง่ายๆแล้วก็สามารถในเรื่องของการ ออกแบบเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่อง Product ต่างๆดูดิคะแพ็กเกจหรูหราแล้วก็เรียบง่ายแต่ที่สำคัญคุณสมบัติของมันและประโยชน์ของเขานะคะในเรื่องของการดูแลผิวหน้าได้อย่างลึกซึ้งและสามารถที่จะทำเป็นยอดขายได้ถึงหนึ่งร้อยปีจริงหรือเปล่ายังไม่ต้องเชื่อแอนค่ะเพราะมันมี part ต่อต่อไปที่พูดถึงเรื่องของสินค้าและเรื่องของการสร้างรายได้ได้อย่างไรอันนี้อุบไว้ก่อนแต่ให้อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าวันนี้กลยุทธ์ Masstige มันทำให้เรามี product เราทำให้เรามีสินค้าแบบนี้ตลอดนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ที่เชื่อว่าทุกๆคนในที่นี้นะคะในทั้ง ในส่วนของทางบ้านเองหรือว่าส่วนต่างๆนะคะทุกคนตื่นเช้ามาต้องแปรงฟันค่ะแปรงสีฟันอะไรที่สามารถขายได้วินาทีละหนึ่งด้ามนะคะนั่นหมายความว่าเป็นการการันตีถึงกลยุทธ์ Masstige ที่ทำให้ยอดขายต่อเนื่องแบบนี้วินาทีละหนึ่งด้ามไม่ธรรมดาค่ะถูกจำหน่ายถึงยี่สิบหกล้านด้ามในปีสองพันสิบแปดและไม่ต้องพูดถึงค่ะปีนี้ปีสองพันยี่สิบแน่นอนเลยค่ะว่าสถิติวินาทีต่อหนึ่งด้ามนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงต้องคอยติดตามชมนะคะ ต่อค่ะอันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ที่เป็นตัวการันตีให้เห็นถึงเรื่องของการใช้กลยุทธ์ที่เป็นหัวใจหลักสำคัญคือ absolute quality absolute price ในเรื่องของการอัตราการคืนสินค้าค่ะมีเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะในการคืนสินค้าเมื่อเทียบกับธุรกิจเครือข่ายในประเทศเกาหลีด้วยกันน้อยมากนะคะอยากจะบอกว่าถ้าของมันดีไม่จริง ไม่มีคนคืนแน่นอนและวันนี้ Atomy ทำให้คำว่า absolute quality absolute price มันมีอยู่จริงนะคะอันนี้คืออัตราการคืนสินค้าที่ทำทำให้เรามั่นใจได้ว่าการที่เราจะฝากชีวิตไว้กับบริษัทแบบไหนนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นตัวการันตีในการใช้กลยุทธ์ในการบริหารธุรกิจค่ะ กลยุทธ์ที่สองสำหรับบริษัท Atomy ในการที่ทำให้ยอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่องแบบนี้อันที่สองก็คือเรื่องของแผนการตลาดค่ะเป็นแผนการตลาดที่มีหัวใจสำคัญอยู่สองข้อค่ะสองข้อเท่านั้นนะคะที่ทำให้เรารู้ว่า Atomy สามารถจะเติบโตต่อไปก็คือหนึ่งมันง่ายต่อการทำธุรกิจค่ะสองมันสามารถกระจายรายได้อย่างสมดุลและเป็นธรรม แน่นอนค่ะ หัวใจแรกเกี่ยวกับง่ายต่อการทำธุรกิจ วันนี้ทุกๆคนสามารถ สามารถเป็นสมาชิก Atomy ได้เพียงแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ ไม่มีค่าสมัคร ไม่ต้องรักษายอด ไม่ต้องปวดหัวใจ ไม่ต้องกังวลว่าวันนี้เราจะมียอดขายหรือไม่ ทุกคนทำได้ ทุกคนเป็นสมาชิกได้ และมันง่ายต่อการใช้ดีบอกต่อไปเรื่อยๆ ส่วนหัวใจข้อที่สองเกี่ยวกับข้องเกี่ยวข้องกับการกระจายรายได้อย่างสมดุล คือไม่ว่าคุณจะมาก่อนหรือมาหลัง เป็นมีรหัสสมาชิกต้นๆหรือท้ายๆอย่างไรก็แล้วแต่ ทุกคนจะมีจุดสูงสุดของรายได้ที่เท่ากัน ไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ เราจะเป็น downline เราจะเป็น upline downline ทำงาน upline ได้ประโยชน์ คำเหล่านี้จะไม่มีเกิดขึ้นในธุรกิจของ Atomy เพราะการที่มีกลยุทธ์เรื่องเกี่ยวกับการกระจายรายได้ที่สมดุลนั้น จะทำให้ทุกคนสบายใจในการที่จะทำธุรกิจอย่างมีความสุขไปด้วยด้วยกันไปพร้อมๆกัน และก็เติบโตไปด้วยกันระหว่าง upline กับ downline ซึ่ง Atomy ธุรกิจคำว่า Atomy เนี่ยเขาใช้คำว่าสปอนเซอร์และ partner ค่ะ เขาจะไม่ได้ใช้คำว่า upline กับ downline นั่นคือการเป็นผู้สนับสนุนให้กับหุ้นส่วนก็คือ partner ในการจับมือร่วมกันในการทำธุรกิจ โดยใช้กลยุทธ์อันแรกก็คือกลยุทธ์ Absolute Quality Absolute Price และกลยุทธ์ข้อที่สองเรื่องของการมีแผนการตลาดที่สมดุลและเป็นธรรมค่ะ นี่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะในสองกลยุทธ์แล้วมีเครื่องมือช่วยที่สำคัญที่จะทำให้เราทุกคนสามารถเติบโตและ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเติบโตและประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันค่ะ นั่นคือระบบสู่ความสำเร็จค่ะ ระบบสู่ความสำเร็จของ บริษัทอะโทมี่นะคะไม่ยากค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ อันดับแรก วันนี้นะคะทุกคนนะคะ วันนี้เราไม่มีโอกาสได้เจอหน้ากัน ซึ่งอยากจะบอกว่าตั้งแต่เดือนมกราแล้ว เราเสียดายมากแล้วรู้สึกว่าแบบคิดถึงพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่เราได้มีโอกาสเจอหน้าค่าตากันนะคะ ในทุกๆเดือน แต่วันนี้ค่ะ เรามาเจอกันหน้าแบบโลกเสมือนจริง แต่เพื่อให้กำลังใจแล้วก็ส่งความคิดถึงกันนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญพิมพ์ข้อความความส่งความคิดถึงถึงกันผ่านระบบที่เรียกว่า Atomy Facebook ใช่ไหม Atomy Thailand นะคะ ได้เลยนะคะ ตอนนี้เลยเลยค่ะว่าเราจะส่งความคิดถึงถึงใครค่ะ เพราะนี่คืออีกหนึ่งในระบบที่เราปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น แต่เราย้อนกลับมาคำว่าระบบสู่ความสำเร็จของบริษัท Atomy ค่ะ มันมีตั้งแต่ one day seminar เหมือนแบบนี้นะคะ แต่เปลี่ยนวิธีการในการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่อไปนะคะ งาน Success Academy งาน Global Seminar หรือ Regional Seminar ต่างๆ ทั้งหมดเนี่ย มันคือระบบจากการร่วมแรงร่วมใจที่เป็นหนึ่งก็คือวันนี้แอนพูดหนึ่งคนค่ะแต่สามารถที่จะเรียนรู้พร้อมๆกันเป็นหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนคนพร้อมๆกันค่ะวันนี้เราไม่จำเป็นต้องมีคนที่พูดเก่งค่ะเราไม่จำเป็นค่ะเราไม่จำเป็นต้องเป็นแต่ถ้าวันนี้เรา เป็นเราสามารถถ่ายทอดได้ก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวแบบนี้แต่ถ้าเราพูดไม่ได้เราก็เพียงแค่ชวน partner ของเราชวนลูกค้าของเราชวนสมาชิกใหม่ของเราเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันผ่านระบบสู่ความสำเร็จแบบนี้ซึ่งบริษัทก็จะจัดให้แบบนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ อันนี้เป็นการถ่ายทอดสดงาน Success นะคะที่เราเห็นถ่ายทอดพร้อมกัน สิบเอ็ด พื้นที่ในประเทศเกาหลีนี่คือเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็น Global Success System นะคะที่ทำให้เราได้เห็นเลยค่ะว่า Atomy แต่ละประเทศที่เป็นสาขา ของ Atomy ทั่วโลกเป็นอย่างไรนะคะมีตั้งแต่อเมริกาญี่ปุ่นแคนาดาไต้หวันนี่แหละค่ะรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ นอกจากกลยุทธ์ที่เป็นกลยุทธ์ไม้หมัดเด็ดที่ทำให้บริษัท Atomy เติบโตบริษัท Atomy ยังมีเขาเรียกว่ากฎเหล็กและวัฒนธรรมในการที่กำกับดูแลของทุกคนก็คือวัฒนธรรมของการเป็นผู้รักษากฎในการทำธุรกิจ นะคะดังนั้นอยากบอกว่าวันนี้เราจะขับเคลื่อนกันไปเติบโตขยายต่อไปทุกคนต้องมีรักษากฎระเบียบนะคะดังนั้นการที่เป็นนักธุรกิจ Atomy สิ่งสำคัญที่จะทำให้พวกเราทุกคนนะคะสามารถนำพาทั้งชีวิตของธุรกิจของเราเองและทีมงานของเราได้ก็คือการรักษากฎระเบียบอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า Atomy จะเป็นผู้นำในเรื่องนี้โดยตรงเลยค่ะ ข้อที่สองของวัฒนธรรมของ Atomy คือการเติบโตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการเติบโตร่วมกันของลูกค้าเอ่ยหรือบริษัท partner ต่างๆนะคะที่มีการช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันพัฒนาสิ่งดีๆให้กับสมาชิกในการได้ใช้ของดีมีประโยชน์ในราคาที่เหมาะสมรวมไปถึงการสามารถแบ่งปันนะคะรายได้สู่สังคมหรือแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองมีนั้นให้กับคนอื่นที่เดือดร้อนนะคะหรือที่ผู้ยากไร้ดังนั้นเราได้แล้ว เเราก็สามารถที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้อันนี้คือเป็นวัฒนธรรมสำคัญที่ทำให้บริษัท Atomy สามารถเกี่ยวรัดกันไว้ในสาขาทั่วโลกตอนนี้ สิบสาม ประเทศทั่วโลกสามารถที่จะถ่ายทอดวัฒนธรรมอันดีงามในเรื่องของการเป็นธุรกิจสีขาวแบบแบ่งปันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นภาพแห่งความการแบ่งปันช่วยเหลือเพื่อสังคมนะคะไม่ใช่ว่าเราเท่านั้นที่ได้ประโยชน์จากการทำธุรกิจแต่เราสามารถนำผลประกอบการหรือผลรายได้หรือผลตอบแทนของเราไปสู่เป็นทำเป็นประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้อีกด้วยนะคะ การใช้กลยุทธ์ต่างๆที่แอนเล่าให้ฟังการมีวัฒนธรรมที่แข็งแรงทั้งสามข้อมันทำให้บริษัทอะโทมี่สามารถเติบโตใน เอ่อเขาเรียกว่าขยายไปทั่วโลกได้ตอนนี้ถึง สิบสาม ประเทศทั่วโลกค่ะมีสมาชิกในสาขาต่างประเทศมากกว่า สองจุดสอง ล้านคนเลยทีเดียวนะคะดังนั้นนะคะในเฉพาะในปีนี้ อะโทมี่กำลังจะขายขยายไปที่ประเทศจีนอินเดียนะคะแล้วก็เวียดนามต่อๆไปนะคะแอนเชื่อว่าการที่เป็น global business ที่ เพียงแค่รหัสเดียวของเรามันสามารถจะขยายธุรกิจได้ไปทั่วโลกเลยดังนั้นการเติบโตของอะโทมี่ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ นะคะอันนี้คือภาพให้เห็นถึงเรื่องของการขยายสาขาไปต่างประเทศค่ะ ยอดขาย ของสาขาต่างประเทศก็ไม่ธรรมดาค่ะไม่ใช่ก้าวกระโดดเหมือนหลายๆบริษัทนะคะแต่เราอยากจะให้เห็นกราฟแผนภูมิแท่งแท่งนี้นะคะว่าเป็น global Atomy ยังไงตั้งแต่มียอดขายตั้งแต่ เจ็ดจุดแปด นะคะตอนนี้เป็น ยี่สิบสองจุดสี่ แล้วไม่ต้องพูดค่ะปี สองพันยี่สิบ ปีนี้เรามาดูกันค่ะว่าพิสูจน์กันให้เห็นเลยว่าแม้พิษเศรษฐกิจ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ยอดขายของสาขาต่างประเทศของอะโทมี่จะเติบโตแบบไหนอย่างไรเราก็ต้องมาติดตามกันดูนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะโอเค จากผลลัพธ์ทั้งหมดมันทำให้บริษัทอะโทมี่นะคะได้รับรางวัล top มูลค่าส่งออกค่ะในปี สองพันสิบเก้า แน่นอนเลยค่ะว่ารางวัลนี้ถ้าไม่มียอดขายดีจริงเราจะต้องเราไม่ได้รับการยอมรับแบบนี้แน่นอนนะคะ นี่ค่ะนี่ก็คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่ท่านประธานปาร์คฮันกิวของเรานะคะได้กลายเป็นหนึ่งในสมาชิกของคณะผู้บริหารของสมาพันธ์ขายตรงของโลกเลยทีเดียวค่ะนะคะอันนี้ ส่วนกลยุทธ์อันนึงที่แอนมองว่ามันเป็นกลยุทธ์พิเศษของบริษัทอะโทมี่ที่นอกเหนือจากสองกลยุทธ์ที่แอนบอกไปคือกลยุทธ์ Global Sourcing Global Sale ค่ะหรือ จี เอส จี เอส นั่นแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือบริษัทอะโทมี่ค่ะเขาเน้นกลยุทธ์ที่เฟ้นหาวัสดุหรืออุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆสินค้าต่างๆที่เป็นประโยชน์นะคะที่ดีที่สุดให้กับสมาชิกผ่าน สาขาที่ไปที่อะโทมี่ไปเปิดสาขาอยู่เพื่อเป็นการช่วยเรื่องของการกระจายรายได้แล้วก็สร้างงานแล้วก็สามารถที่จะนำผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆแบบนี้ส่งออกขายไปได้ทั่วโลกเลยดังนั้นกลยุทธ์นี้ก็ไม่น้อยหน้ากันที่ทำให้ยอดขายการเติบโตของต่างประเทศนั้นสูงขึ้นไปด้วยและเป็นการแบ่งปันช่วยเหลือระหว่าง ประเทศที่เป็นสมาชิกด้วยกันด้วยนะคะอย่างประเทศไทยนี่คือน้ำยาล้างจานของเรานี่เด็ดจริงๆเพราะสกัดจากมะพร้าวนะคะเรื่องของการถนอมนิ้วมือมือของเราในการล้าง ล้างจานแล้วเนี่ยมันสามารถส่งขายไปได้ทั่วโลกให้ทุกคนได้รู้จักว่าผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานของโทมี่ผลิตที่ประเทศไทยค่ะอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของผลลัพธ์ของกลยุทธ์ Global Sourcing Global Sale ค่ะ ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับบริษัท เกี่ยวข้องกับกลยุทธ์ค่ะไม่ว่าจะเป็น absolute quality absolute price สินค้าที่ทุกคนเข้าถึงจับต้องได้ และไม่มีแบรนด์ใดสามารถสู้ทั้งในเรื่องของราคาและคุณภาพ ที่สำคัญมีแผนการตลาดที่เป็นธรรมนะคะ มีการกระจายรายได้ที่สมดุล และมันง่ายต่อการทำธุรกิจ และกลยุทธ์ในเรื่องของ จี เอส จี เอส ที่ทุก การนำสินค้าที่ดีมีประโยชน์ที่สุดในทั่วโลกในประเทศสมาชิก ส่งจำหน่ายให้ผู้คนทั้งผู้บริโภคและนักธุรกิจสามารถทำธุรกิจได้อย่างสบายใจ ทั้งหมดนี้คือกลยุทธ์ของบริษัท Atomy ที่ทำให้บริษัท Atomy เติบโต แต่หัวใจหลักสำคัญค่ะ ที่ทำให้ทุกคนสามารถยึดโยงและอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขก็คือคติพจน์ของบริษัทค่ะ ที่ถือว่าเป็นการที่จะช่วยในเรื่องของ การทำงานทั้งเรื่องของเจ้าหน้าที่ของ Atomy เอ่ยหรือแม้ทั้งหรือแม้แต่สมาชิกของ Atomy ค่ะ ที่เราจะต้องท่องและสามารถให้คำสิ่งที่เราท่องนั้นกลับเข้าไปอยู่ในจิตใจของพวกเราและถ่ายทอดออกมาก็คือ เราจะต้องยึดมั่นในจิตวิญญาณในสิ่งที่เราทำว่าเราจะไม่เอาชีวิตของใครมาล้อเล่น แน่นอนค่ะว่าการที่เราทำด้วยความจริงใจ เราแนะนำบอกต่อในสิ่งที่ดีต่อทุกๆคนนั้น มันต้องมีการคิดต้องมีการวางแผน เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราทำไปเพื่ออะไร การยืนหยัดด้วยศรัทธาและความเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ให้กับทุกคน และที่สำคัญการทำธุรกิจเมื่อเราวันนี้วันที่เราเดินก่อนที่เราเดินเข้ามาในธุรกิจอะโทมี่ทุกคนมีสถานะที่แตกต่างกันค่ะ แต่เมื่อวันที่เราเข้ามาอยู่ในธุรกิจอะโทมี่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของอะโทมี่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนอยากจะต้องถ่ายทอดก็คือการบริการอย่างนอบน้อม อันนี้คือหัวใจสำคัญที่ทำให้เราทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ นอกจากคติพจน์ของบริษัทแล้วนะคะ ปรัชญาของการก่อตั้งบริษัทก็เป็นสิ่งสำคัญที่อยากให้ทุกคนในสมาชิกอะโทมี่ได้เรียนรู้ค่ะว่าวันนี้เราจะอยู่รอดได้อย่างไร เราจะมีความเร็ว speed ในการขับเคลื่อนของธุรกิจของเราไปอย่างไร เพื่อก่อให้เกิดความสมดุลให้กับพวกเราค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้แอนอยากจะฝากไว้ค่ะว่าบริษัทที่มั่นคงบริษัทที่ดีเป็นอย่างไรแล้ว แต่ต่อไปนะคะก่อนที่ จะจบท้ายนะคะเราก็ขอส่งต่อนะคะให้กับส่วนของเป็นเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์ค่ะ บริษัทดีแล้วสินค้าดีแล้วนะคะ แล้วค่อยต่อต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของแผนการตลาดที่ดีด้วยสำหรับวันนี้แอนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วหวังว่าเราจะพบกันใหม่ตัวเป็นๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้โชคดีทุกคนค่ะโควิดอะโทมี่เราต้องรอดค่ะ